สวัสดีค่ะ ใน Case Study โปรแกรม Smartbiz Payroll นี้นะคะ ในหัวข้อนี้เราจะมากำหนดระบบเงินเดือนนะคะ ไปที่ข้อกำหนดระบบนะคะ คลิกปุ่มข้อกำหนดค่ะ แล้วก็ไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ คลิกเข้าไปก็จะเป็นกำหนดค่าประจำระบบเงินเดือนนะคะ สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ ชื่อผู้จ่ายเงินเดือนนะคะ นางสาวงามดีค่ะ ดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายนะคะ บัญชีขีดการเงินค่ะ แล้วก็รหัสบริษัทส่งธนาคารนะคะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 สาม สาม เก้า ค่ะ แล้วก็มาที่เลขที่บัญชีธนาคารของบริษัทที่จ่ายเงินเดือนนะคะ สอง ห้า ศูนย์ ขีด สอง ขีด หนึ่ง ศูนย์ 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 ขีด หนึ่ง ก็ไปที่เลขทะเบียนประกันสังคมนะคะ หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ลำดับสาขานะคะ ศูนย์ สี่ตัวค่ะ ก็ลงมาที่ชื่อผู้ลงนามนำส่งประกันสังคมนะคะ นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ นางสาวพร้อมนะคะ ตำแหน่งนะคะ ก๊อปจากข้างบนมาใส่เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ในหัวข้อกำหนดระบบเงินเดือนค่ะ